ขึ้นครับ โอ้ยเกิดไปหับแม่
ที่ ทีมใส่ใจมาสั่นจะมาใส่ใจเรื่องที่อย่างล่ะพี่น้อง ฮ่าฮ่าเรื่องอะไรจ๊ะ ลูกชายลูกชายของน้องก้องครับน้อง น้องบอกลบคูณหาร
น้องปืนโทน้องปืน ต้องจบมาล้างไหน
เมื่อคืนนี่เขาโพสต์อัน
ลง
เปิดเปิดต้นลูกทั้งหา
พูดอะไรตี
เปิดต้นลูกทั้ง
พูดอะไรตี
หาเรื่อง
มัน
หาเรื่องให้ได้ทุกรอบ
บอ FC อัน
อยากโดนนะ
FC มันมาขอทายหลวงน้ำ
อยู่ดีไม่ว่าดี
ก็เรียกว่าใส่แคปชั่นไว้บ้านเปิดลูกทั้งหา
อยู่ดีไม่ว่าดี ใช่ไหม
คนก็เลยว่าไปเฮ็ดหมันไปเฮ็ดหมันซะนะ
คนอย่างมัก เลี้ยงลูกเลี้ยงเต่า มามาไหมนี่ขอมีช้อนน้อยไหมมามาไหม
ไม่ไม่เดี๋ยวช้อน
เอาช้อนน้อยไหมหน่อย หนาวบอกเป็นหนาวบอกหนาวเขาสิหนาวบอก
หนาว
ปวดขา
หนาวหนาวเขาเกิดอยู่ยุโรป
อืม ไม่มาไหม มามาไหมครับ กินข้าวไหม
จินไหมลูกจินจิน
อยากกินอยุตอนท่านไหนมันจะซื้อ มีซอน
อ้ำ
วันที่สามสิบมีอะไรนี่ อืม
มีไงมีเบบีน้อยนี่ไง
อืม
อะอย่างอย่างอย่างได้บ่นี่อย่างได้บ่นี่
ยังไม่ได้ไม่เขียวแล้ว
ยำได้เลยค่ะ
มีแขวไป อ่ำอ่ำอ่า
อ้ำอ้ำข้าวผัดลูกอ้ำอ้
อ่าพ่อกินหน่อยอ่ำแย่งกินเลยอ่ำ โอ้ย เอ้าโอ้ยโอ้ยเงี้ยหมดเลย
โอ้ยหลาย
เอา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 คำนึงอ่าอ่ากินเองกินเองอ่ะกินเองกินเอง
โอ้ยมีเหลี่ยมนิดนึง
สีเดียนแล้ว
ำน้องคุณน้องโน
มันโตเกียวโตเกียวกับเรียนสีหลังเอากินเองกินเองกินเอง กินเอง
จิน
กินเองอู้อ่ะมามา
โตเกียวเป็นอ่างยังครับ
เป็นอา
เก็บได้
โตเกียวสองสอง
ไข่เจียวไข่เจียว
โนนะลูก
มันกินอย่างตะกับมันกินอย่างหรือมัน
มันดีเหียนี่
กินกินได้เบิร์ดอยู่ค่ะ
อืม
แต่ว่าอันนี้น่าจะว่ากิน
ผมประมาณกันเนาะ
มากเลยค่ะข้าวผัดปูข้าวผัดไข่
หนูไม่ชอบอย่างเงี้ยหรอ อ่ะมัมหยิบมาเลย
อ้ำอ้ำอ้ำก่อนเลยอ้ำอ้ำก่อน
เบบีเขาหยิบเองหยิบมาเลย
มัมมัม
จินจินจิน
อืม
หยิบมาเลย
จิน
หยิบหยิบ
สวัสดีคนดูหมื่นห้านะครับผมสวัสดีนะครับ
หยิบไปปากเลย หยิบใส่ปากเลยงับ
วันนี้คนดูทะล้นตลาด
อืม
เพราะมันคือวันที่สามสิบ
ใช่ วันนี้เป็นวันบุญ
วันดีเดย์
วันดีเบตเหรอ
วันวันบุญไง
อ่ะ
วันบุญ
วันบุญ
บุญ
บึน
ถ้าไม่กินจะเอาเก็บแล้วนะเก็บแล้วนะถือช้อนเล่นนะโอเคไหม
เมียนไหมเอาเมียนไหม
เดี๋ยว ถือเสือเอามากินนะถือ กินบักแตงบ่ กินแตงไหมกัดไหมครับ
เลียก่อนอันดับแรก
อร่อยกัดเลยกัดเลย ลูกผู้ใด
ลูกใครเนี่ย
ลูกผู้ใด
ลูกใครครับ
ลูกบอกใดนี่
ลูกใครไหนพูดสิ
ลูกบอกใดนี่
ลูกใครพ่อชื่ออะไร ไหนพูดสิ
อันนี้ลูกชายของน้องก้องวายุนะคะฝากด้วยเราจะปั้นเป็นนักร้องเดือนหน้าเขา
โอ้สาธุ
เดือนหน้าเข้าอัดแล้ว
โอ้ เฮ้ยร้องมาจากไหนละบาดนี้เพลงชื่อว่า
ผลงานเพลง
เพลง
ผลงานเพลง
เพลง
พอข่อย มัก
มาอย่างละ
จุดจุด
โย
ดังเลยนี่ อีพอข่อยมักใช่ไหมผลงานเพลงอีพ่อข่อยมัก
เนาะมาอยู่ดีเนาะ
คือผู้ใดไปลองลักษณะดูเอาดูดูดูกล้องสีใครอยู่ในกล้องเลยเฮ้ยการ์ตูนการ์ตูนอายิ้มบา เว้ย อันนั้นครับอันนั้นอายิ้มหรอก่อนอายิ้มหรอ
ยิ้มหวานสิยิ้มหวานยิ้มหวาน
อาจีจ
เบิ่งไปเบิ่งมาก็คือโตีเกียวอยู่เลยครับ
คือโย
คืออยู่ได้เนาะ
คือ คือบทสุขคนนั่นแหละเบบีเอาใหม่หนึ่งสองสามยิ้มเลยอาจารย์เอ เอาหาเงินเป็นตัวนี้หน่อยนี่ซ้ำนี่กับรู้เรื่องกับตัวนี้ ไปเดินแบบไหมไปเป็นดาราไหม
อะอะเอ อะเอก่อนลูก
ไปเป็นดาราไหม อ่ะยืนยืนยืนอ่ะ
อะเอ
อ่ะเอ
อะเอ
อะเอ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  โอ้ยคือพออีหลี เนาะ เหมือนพ่อไหมไหนพ่ออยู่ไหนพ่ออันนี้พ่อเหรอ
เอ้า
มูจากพ่อเจ้าบ้อง
อืม
อืม อืมเอาใส่ใส่ข้าวเหรออืม
เก้า
สำเนาถูกต้องถูกต้องตามกฎหมายถ้าใครบอกว่าไม่ใช่ลูกก้องวายุก็อืม
เอามาคืนถูกที่แหละ
อืมเอามาถือโทษของอยู่
อืม มีเสียงแล้วเว้ยมีเสียงแล้ว
เอาเลยร้องเลยฮัลโหล แม่เอิ้นแม่ว่าแม่ไหม
เอ้แม่
แม่
อะไรแม่แม่ก่อนลูก
จืดจืดโนโน
โนโน
โนโน
ลูกพอฝรั่งพร้อมเป็นฝรั่งกินแม่กล้องกินแม่ กินเลย
อืมมีเสียงแล้ว
เขาเริ่มเด็กเขาเริ่มไม่บางใจแล้วเขาก็จะแบบนี้แหละ เขาเริ่ม เออ เอาร้องเพลงเร็วก็แค่ได้ยินคำว่าขอโทษแล้ว
อะไร ใจ ลองลองเลยสิสิลองเลยนะ
ก็แค่ได้ยินคำว่าขอโทษแล้ว เสียงพ่อหนูพอไหมลูก
ใจ
อย่างนี้ คอยล่างานเออ อะไรจ๊ะ เอฟ ซี เอฟ ซี พอกันรู้เรื่องอะไรนี่ข่อยงงข่อยตัวข่าว สีผมใหม่สวยไหม
ไหม
สีผมใหม่สวยไหม
ไหม
ไหมสิ
ไหม ไหมตาม
สีผมใหม่สวยไหม เหมือนดาราเกาหลียัง พุ่นน่ะ มันมีข่าวอะไรคนดูถึงสองหมื่นสามหมื่นเกิดอะไรขึ้น ตกข่าวนะนี่
เออ
เราใส่ใจ
ข่อยก็งงว่าพระเจ้าเป็นที่หยังกันกับมือนี่กับสิ้นเดือนมือเงินเดือนพนักงานข่อยออก
อืม
อืม
ตรงนี้
อยากกินกาแฟได้มา เออเราติดสั่งกาแฟมากินดู
ฮะ
อ่ะ
เอ้ยไหนกดเรียก
นี่นี่ไงเอา
ติ้งหนิงเท่าไหร่ ผมเอาอ่า กาแฟดำร้อน โอ้ยใช้พี่เรียกไปเดินมานี่
เธอต้องใช้ฉันเป็นประจำอยู่แล้ว
เอาเหรอ งั้นก็ใช้ต่อเลยงั้นนะ รอใส่ใจ เอฟ ซี อยากฟังเรื่องอะไรก่อนผมถามก่อนว่า ผมมาวันนี้ผมมาเล่นกับหลานอืม มาดูว่าหลานมันไงแบบพ่อออกรถใหม่เป็นยังไงบ้างวันนี้ตอนนี้อยู่กรุงเทพนะตอนนี้อยู่แบงคอก เรื่องอะไร
อุ้ยจุ๊บ จุ๊บจุ๊บ
คดีเอาไว้มาเปิด พี่เล็กอยู่นี่อ๋อไม่ได้มันจะร้องเพลงไม่ได้มันแรงลืมพยานวดพยานวดอัน เมาหรือเมาป่ะนี่พยานวดเมาแล้ว
อุ้ยคนดูสองหมื่นขอบคุณครับสวัสดีครับ
ให้บอสนวดเบา
ครับ
จ้าครับครับ
สวัสดีครับป้าเล็ก
โบลูจักเรื่องอย่างผมก็งง งงจุงสั่งมาใช่ไหมฮะ
สั่งแล้ว
คุณ ที่ได้ทราบกินเนี่ย เออ
แก้วไหน
จ้าจ้า
เอาไปประชาชนนี้
จ้าจ้า
เธอขี่รถมาเร็วเหรอกล้อง
จ้าจ้า
จากมาออกมาเช้าเหรอ หอนเพจระว่างหลัง
จ้า
เอาไปเลี้ยงอยู่บ้านได้ไหมนี่ ได้ไหม ขอไปเลี้ยงอยู่บ้านได้ไหมครับ
ครับครับ
ครับ
มาโม
โอ้
โนโนใช่
โนโน
เออยิ้มกับเป็น
เอ้ยยิ้มยิ้มใส่
โอ้ ย
ยิ้มใส่พี่เขา
อืมนี่เธอเห็นคนหล่อแล้วเธอยิ้มเหรอ
อย่านะลูก
อย่าทำอย่างนั้นนะลูก
อย่าเป็นอย่างนั้นนะลูกอย่าเป็นเหมือนผู้ยันฟินแลนด์นะลูกไม่เอามันจะดื้อ เอาลูก แซ่บ
จ้า
เนี่ย
เอาเก่งต้นน้องมาเราเนี่ยเป็นสีเนาะตะกี้มาสีเบาน้ำเข้าเดียว
บอกเป็นอย่างนั้นตะกี้เขาได้บอกเอง
หายบอ
ให้พ่วง
อ่ะ
โตเกียวก็เก่งพี่โตเกียวก็เก่งขึ้นไม่ร้องไห้เราก็เก่งเหมือนกัน
อืม อืม
แช่บอแช่บแช่บอ แช่บ แช่บ
แซ่บบ่
มัมมัมแช่บ
อืม
เอาไหมนี่
กินทิพย์
แซ่บบ่แซ่บบ่
อ่ะเอาไหมนี่อ่ะข้าวเป็นหนึ่งอ่ะอืม
อ้ำแม่เก่งเก่งมากตบมือให้ตัวเอง
โอ้ยเก่งมาก หนึ่งข้าวหนึ่งเม็ด คอยเป็นพี่เลี้ยงได้นี่พี่น้องพ่อเขาอยู่นี่
โอ้
ขอเนี่ยอุ้มลูกจะได้ตาพี่
ครับผมไหนเนี่ย
เป็นพี่เลี้ยงไม่สิทธิ์ไม่อยากไม่เสียเราต้องให้พ่อมาตัดสินใจ
จ้าจ้า เต็มที่
อ้ำ
วิ่งกระเป๋าสวยเนาะ
น่ะ
ต่อใส่ใจ
ใส่ใจ
ใส่จังใส่ใจอย่างน้อมือนี่เนาะ
จังวาเพื่อนอาจใส่ใจเรื่องอะไรนี่
ไม่ให้ใครความสนใจที่ยังมือนี่
ตาหักมาเอาไว้มา อ้าม
ว้ายของขวัญของขวัญ
เรื่องบ้านหรอเรื่องเรื่องคดีหรอ คดีมันก็ไม่มีอะไรมันคือจริงๆแล้วอ่ะอย่างที่บอกเราว่า อันนี้ต้องย้ำก่อนนะว่า ย้ำก่อนนะว่าทำไมถึงต้องมาไลฟ์สด แล้ว เบ้าเห็นอย่างเพื่อดูแท้กับมุเจ้าแม่นที่อยากฟังต้องต้องมองเลยประมาณเวลาเราเวลาเราเวลาเรามีข่าวอะไรเราเราเราชี้แจงผ่านไลฟ์เราอะไรเงี้ย แล้วมีคนตัดต่อไปแล้วเวลาคนด่าว่าเบ้าอีกแล้วบ่เลิกบ่แล้ว แล้วมาฟังทำไมน่ะแม่เนื้อบอ แล้วฟังทำไมน่ะแม่ เออ เบ้าบ่เลิกตรงนี้ครับ เบ้าบ่เลิกบ่แล้วบ่ทัวอันนั้นอันนี้
อันนี้คืออะไร
เบ้าบ่เลิกบ่แล้วกระเจ้ามาฟังอย่างสนะอันนี้เขาอยากฟังกันทั้งประเทศ เออ ว้ายเปลี่ยนไหมลูกถือหรือยังน่ะ ถือไปวะที่ชูว่าเช็ดเลยยังไม่ถือกับลูกเมื่อกี้นี่ แอบเสียวอยู่
กรอกปากเลย เหรอ
อัน
ใช่กรอกเลย
ฉี่ชงแล้ว
ฉีกแล้วก็
กรอก
ฝากถึงมายายหนิงฝากถึงมายายหนิงดีเค ในเด้อหนิงดีเคด้วยอันอาร์ตคีย์บอกถึงใครนะ
ก็นะ
อ่ะมึงกับถืออยู่ตัว มึงกับเบิ้งอยู่ตัว มึงเงินแหงส่งไม่กับเบิ้ง
ปูปู ปูปูเนาะ
ก็หาเรื่องเนี่ยตัวเองนั่นแหละ
บอฝากถึงมายายนั่นหนิงดีเคเนี่ย
นี่เดี๋ยวฉันจะไปลงทุน
อ่าฝากถึงไปเลยหนิงดีเคน่ะ
แบ่งเปอร์เซ็นต์ไปคุยก่อน
No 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 no
สี่ คน
no no
ก็มีจาก
น้องกู
อ่าแล้วถ้าพี่ไปลงทุนพี่พูดได้
หนิงดีเคน่ะ ที่เป็นติงแตนน่ะไว้มันในบอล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 อะไรด้วยนะ แพทแรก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 
ไปแต่
คือแบบว่าไปสุมามาทำคลิปทำไมแล้วก็แบบเอารูปเราไปขึ้นมาพูดถึง พูดมาพูดถึงบาร์โฮสเราอย่างนั้นอย่างนี้
ไม่ได้ไม่ได้ขายบัตร
คือจริงๆแล้วคุณชื่นชอบใครเราก็ไม่ว่าหรอก
นะ
แต่ว่าสภาพคุณมันไม่ได้จริงๆเวลาคุณมานั่งพูดใส่ร้ายใส่ร้ายเราอย่างเงี้ยมัน มันบ่ได้ยี่หลี
ไม่ทั้งหมด
อืมแต่จะแต่จะขวากันยังงานรับจ้างรับบายอยู่
เออ
ยังสิมาพิจารณาพิจารณาที่คนอื่น
ก็นั่นแหละ
ใครเคยดูคลิปคนที่ชื่อหนิงดีเคบ้างอ่ะ เอาเปิดป้ายเลยมันตัดน้ำตัดไฟบอสทันทีเลย อย่าบอกความคนตายพะนะอีหลีก็ไม่อยากบอกความคนตายนะพี่น้องก็บอกว่าซะ เสียมันใจมันยังสิมันอันอันนี้เขาขางอันนี้ยัง สภาพจะความมาสั่นก้นเห็ดตาบเทา อันนั้นอันนี้โอ้ บ่ไหวอีหลี อยู่เมืองนอกกับน้ำทาปากดีปากดี
แซ่บไหม
หรือเบื้องกัน
แซ่บปะ
โอ้ ข่อยก็ไปอยากไม่เหลี่ยมเพื่อนเสียพี่น้องเขาบอกถึงซื้อไฟฟ้าถึงไงเด้อถ้ามีอะไรก็ทักแชทส่วนตัวมาได้ถ้าอยากรู้เรื่องฟินคลับนั่นนี่นู่นฟินคลับไม่มีไม่มีใครมาเที่ยวอย่างนั้นอย่างนี้หรอก อันนั้นอันนี้อันนั้นอันนี้ อันแคบฮอดโพดฟินคลับของมาลง เขาปังอะไรก็อิจฉาเขา คือจะคนหนักอ่ะ อ๋อพูดเรื่องโอเคพูดเรื่องนี้โอเค มันเป็นอย่างนี้คือเรื่องคดีอะตอนนี้มันอยู่ในขั้นตอนดำเนินคดีการกฎหมายคือ การที่อันอันตรงตรงเนาะอย่างที่พี่โน้ตพูดนั่นแหละว่า มันหมดยุคที่เราจะมาค้ำเอลด่ากันแล้วว่า อันนี้ของกูอันนี้ของมึงอันนั้นของเจ้าอันนี้ของคอยมันหมดยุคแล้วยุคนี้คือยุคดำเนินคดีอย่างเดียวนะครับใช้ จริงๆแล้วการฟ้องร้องก็ต้องมีการจ้างทนายครับฟ้องร้องกับจ้างทนายนะครับฟ้องร้องก็จ้างทนายเหมือนกันแล้วก็อีกอย่างนะครับ อีกอย่าง เราก็ไม่สามารถไป ใช้สิทธิ์ของเราในการไล่ใครออกไปได้แต่ว่าถ้ากฎหมายถ้าเราไปบอกกฎหมายกฎหมายเป็นคนออกข้อจัดกำหนดว่าคุณต้องออกภายในกี่วันเนี้ยอันนั้นคืออยู่ในภายใต้ภายใต้ของกฎหมายนะครับผมซึ่งตรงนี้ต้องรอนะครับรอทางศาล เพิ่นตัดสินตอนนี้คือเป็นการฟ้องร้องกันอยู่ บอกว่าตอนนี้คือเป็นการฟ้องร้องกันอยู่เขาก็ไม่ได้ว่าเขาก็ยอมเขาก็ เขาก็ไม่ได้ขอยอมแต่ว่าอันนี้คือเป็นการฟ้องร้องกันอยู่ฟ้องร้องแบบฟ้องร้องจริงจังเลยนะครับเราก็ว่าได้ตามกระดาษอืมแล้วว่าได้ตามกระดาษว่าเออ เออนั่นเดียวให้มันละ
ตามไป
ตามใบอะไรอืม เราว่าตามกฎหมายตอนนี้มันยังไม่ตัดสินเพราะอะไรเพราะว่ามันต้องให้เป็นมันต้องมีการไต่สวนต้องมีการสืบสวนถ้าเขาย้อนมาว่า เขาย้อนมาว่าเขาขอค้านกันหนึ่งสามสี่ศาลเพื่อจะไต่สวนก่อนก่อนที่จะมีการขับไล่ฟ้องขับไล่เนี่ยคือต้อง ยื่นไปทางศาลก่อนทนายก็ต้องยื่นศาลก่อนแล้วก็หนึ่งสองสามสี่ข้อนี้ข้อนี้ข้อนี้แล้วศาลสั่งลงมาถึงจะเอาใบเนี้ยปึ้งออกไปเพราะแล้ววันนี้เขายังมีมีสิทธิ์อยู่ไหมยังมีสิทธิ์อยู่ได้ไม่ว่าอะไรแต่ถ้าอยากหมื่นก็อยู่ต่อไปนะครับถ้าคุณอยากคุณหมื่นก็อยู่ต่อไปนะครับยังทำทำมาหากินบนพื้นที่คนอื่นอยู่แล้วก็ยังเอาเราเปรียบเขาอยู่ก็ไม่เป็นไรก็ถือว่า ไม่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 ไปโต้วาทีหรือไม่ไปทะเลาะเบาะแว้งหรือว่าใช้วาจาที่มันหยาบคายนะครับเราหมดเวลาหยาบคายแล้วรอทีเดียวคือรอที่ว่าศาลตัดสินพวกคุณต้องออกจากบ้านอันนั้นก็ว่ากันไปแต่จริงๆแล้วผมไม่ได้มีความคาดหวังอะไรเลยผมเอาแค่ความบริสุทธิ์ใจคาดหวัง คนเฮานะพี่น้องเนาะเฮาคิดดีทำดี no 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 คิดดีทำดี คิดดีทำดีคิดไปเรื่อยใครคิดไม่ดีใครที่เอารัดเอาเปรียบคนอื่นน่ะ พี่น้อง เจ้าข้ามาคดีความเนาะแค่จบป หกกับฟังออกแล้วมาซื้อมาขายไปคุณกินกะเพราหมูกรอบจานละห้าสิบห้าบาทคุณกินจนหมดจานแล้วคุณบอกว่าขอเงินคืนหน่อยไม่อร่อยแต่คุณกินจนหมดจานแล้วนะ มันมองแค่นี้จริงๆถ้ามองเรื่องของความถูกต้องถ้าคุณบอกว่ามันไม่อร่อยคุณขายทำไม คุณซื้อทำไมคุณกินทำไมคุณต้องกินคุณต้องคืนตั้งแต่คุณกินกะเพรายังไม่หมดจานสิแม่มองสารเขาก็บ่ได้กินอยากบริโภคแล้วสารเพิ่นกับมีการศึกษาเพิ่นกับมีกฎนโยบายอันกฎอัน หมายของเพิ่นรองรับอยู่ ถูกไหมอันนี้เราจะพูดถึงว่าเราจะพูดถึงว่าให้สงบสุขมากที่สุด วันที่สามสิบคือวันนี้วันสุดท้ายที่เราแจ้งทางวาจาพร้อมทนายแจ้งเราว่าไม่เกินวันนี้คุณต้องออกถ้าคุณไม่ออกก็เป็นขั้นตอนของกฎหมายนะครับซึ่งกฎหมายก็เป็น ผู้พิพากษาตัดสินไม่ไม่ใช่ใครตัดสินนอกจากผู้พิพากษานะครับคนตัดสินบ่ได้ เอฟ ซี คนดูทั้งประเทศต่อให้เชียร์ผมเป็นล้านเป็นแสน ก็ตัดสินเราไม่ได้เพราะอยู่ที่กฎหมายตัดสินเรา กับบริวารอย่างแต่เงินเท่ากับไปใส่เด็กถึงกันไล่จนเบิดเท่ากับบริวารอย่าง เออบาปกรรมมันก็ไม่จริงอยู่ตัวอะไรก็ได้เนาะ ไปขึ้นศาลนะเขาให้สาบานทุกคนนั่นแหละบอกไว้ก่อนขึ้นศาลเขาให้สาบานเลยว่าข้าพเจ้านางสาวอะไรนู่น ป้าพูดความจริงตึงตึงตึงบ่ล่ะคือยังควายนั่น ไปไปฟ้องอันอีหยังตอนนั้นนะ ศาลเพื่อกับบ้านกับกับอ่านอ่านคำขั้นปฏิญาณตนเนาะข้าพเจ้านายถึงตึงตึงตึงสินะแต่จริงๆแล้วปฏิญาณตนไม่ไม่มีผลหรอกแต่ว่าเขาเขาไม่พูดเฉย
เฮ้ยใหญ่เกิน
สูอันสัญญาการซื้อขายก็มีแหม่มึงมึงเก่งอยู่แหม่ สัญญาการซื้อขายก็มีเมืองเก่งอยู่ สู้เจ้าเอาอันพี่น้องจะว่าแปดร้อยคน อัน พี่น้องแปดร้อยคนมามายืนยันเป็นพยานเสียงไม่ได้เพราะทางศาลท่านดูตามกฎหมาย ศาลไม่ได้เบิ่งว่า อุ้ยฉันทำผิดแล้วฉันมีพยานเป็นร้อยคนว่าฉันไม่ทำผิดแต่หลักฐานคุณมีอยู่เพราะอะไรมันมันมีตามอ้างอิงตามเอกสาร หรือทางนิติกรรมไอ้พวกเนี้ย มัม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  อ่ะขออนุญาตป้อนไข่คำนึงหน่อยนี่โอ้ยคำนึงโอ้เก่งมาก
โอเคจบ
อันนี้คือ เอฟ ซี ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องอะไรเลยเพราะว่าจริงๆแล้วผมไม่ได้ซีเรียสด้วยซ้ำผมผมผมให้เพื่อนดำเนินตามหอยหอยเวลาเพื่อนผมกะ หอยเวลาผมกะเอาตามเพื่อนมาเลยทุกอย่างเลยอืม จริงๆแล้วมันมีคนมันมีคนหลายถามถามมาหลายคนอยู่ว่าเหมือนการฟ้องร้องหมิ่นประมาทฟ้องร้องหมิ่นประมาทนี่คือ ก็มีการฟ้องจริงนะมีการฟ้องจริงหมิ่นประมาท ในเรื่องของการไลฟ์สด ไลฟ์สดใส่ร้ายป้ายสีแล้วก็ ให้ข้อมูลเท็จนั่นนี่นู่นซึ่งอยู่ในอายุความด้วยเราเราฟ้องตอนในอายุความเนาะตอนคือปกติแล้วการไลฟ์สดหรือพูดใส่ร้ายคนอื่นเนี่ยถ้ามันเกินเวลามันจะมีอายุความหนึ่งปี ไอ้บอกถ้าเราไปฟ้องย้อนหลังมันฟ้องไม่ได้มันมีหนึ่งปีหกเดือนนี่พี่น้องถ้าเกินหกเดือนไปแล้วศาลก็ไม่รับฟ้องแล้วหมายความว่าถ้าเจ้าถ้าข่อยไลฟ์สดบอกว่า อ่าน้องกองว่าอยู่นี่เป็นคนมักเซิร์มักสีมักอันอันนี้เนาะก็อายุฟ้องไปแล้วบอฟ้องได้แต่ว่าต้องหามเกินหกเดือนหาเดือนว่าไปบอแต่บังเอิญข่อยฟ้องแต่มันหอดเดือนมันมีผลอยู่เดียวคนที่อันนี้ เอฟ ซี น่าจะรู้ว่าผมฟ้องใครนะผมฟ้องไปห้าล้านตามจริงมันเยอะกว่านั้นอีกอืม โอ้ยอร่อยมาก อร่อยมากรองเท้าจุ่มเลย จุ่มจุ่มเลยอืมขอเท้าไหม no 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 no
โอ้ยลูกฝรั่ง
no no ลูกฝรั่ง อร่อยเนาะชาที่แห้งคอดี หมิ่นประมาทมีอายุความสามเดือนเนอะนั่นแหละ ผมฟ้องแต่บ้านกว่าสามเดือนคุณ คอยบอกว่าน้องก้องชอบไปจบ ผู้สาวโคโยตี้อยู่หน้ารถสิบล้อ ก้องมายุชอบไปจบผู้บ่าวหน้าอันหน้าอันผู้สาวอันอยู่หน้าสิบล้อแต่ว่าก้องมายุจบจริงนะสมมติ แต่ว่าจบจริงศาลท่านบอกว่าเอาแล้วจบจริงคุณไปคุณไปพูดเรื่องเขาทำไมอย่าไปเรื่องส่วนตัวของเขาคุณมีสิทธิ์อะไรพูดเรื่องของเขาก่อนสามเดือน bye bye ก้องมายุบอกว่า ไอ้ยบอบบี้บอกว่าก้องจะชอบไปเที่ยวเราแบบว่าผู้สาวเออจนทำให้แบบว่านี่ไงเกิดอะไรขึ้นเนี่ย บอกบอบบี้บอกว่าโอ๊ยบอกกองว่าอยู่บเรียงลูกเรียงเต้าให้ไปหาสีหาเสื้อไปนานี่ไปทั่วไปทีบ ถ้าเป็นจริงก็เป็นไปแต่ว่าแต่ข้อกฎหมายแล้วไม่มีสิทธิ์พูด คุณมีสิทธิ์อะไรพูดเหรอเรื่องคนอื่น มันอยากจะว่าห้ามพูดใช่ไหมล่ะ ก้องมายุมีลูกตั้งหลายคนไม่ดูแลลูกเลย สัวแห้งอันนี้แห้งสมมติเขาด่านะคอยด่ามันนั่นนะนางก็ฟ้องเขาได้นะถึงแม้มันจะเป็นจริงๆตามที่ค่อยบอก ถูกไหม คดีอย่างนี้ไม่ต้องตัดสินยากเตรียมเงินไม่ได้ค่ะ ขายไปแล้วขายไป อย่ามามันกูให้มันมักนับมันคนสูงเงินนี่อย่ามาเก่ง เศร้าขันแพ้เขาเป็นใครเราขายสูงเงินนี่เพราะว่าแพ้แล้วแพ้มาโดนแล้ว เขาว่าเอออันบอกแล้วบอกโทษทีแล้วแต่ค่ะเพราะคนเม้นด่าฉันก็ไม่เคยมาอุดหนุนสินค้าฉันทีหรอกมีแต่ FC ที่เขา support ฉันซื้อสินค้าฉัน อืม ขนาดซุ่มมันมาเมียนตาข่อยอยู่ในอันช่องต่างๆที่เขากอบออกไปบอกข่อยว่าเงินเพราะว่ามันบ่ได้มาซื้อสินค้าข่อยมันเราเนี่ยบ่ได้มาเบิ่งข่อยพร้อมบ่ได้มาอุดหนุนคอนเสิร์ตข่อยพร้อมข่อยเงินแต่พอคนที่ซื้อบัตรกลุ่มปิดข่อยซื้อของข่อยเงินแค่นี้พอคนที่ด่าเขาว่าเงินข่อยอยู่แล้วแล้วฉันก็มีเงินพวกเธออยู่แล้ว ฮ่าฮ่า ขอบคุณจ้าพี่ ข่อยบอกเขาแล้ว ถึงบทร้ายก็ต้องร้ายสิไปโง่ดอกมันยังผู้ใดสั่งมาสิเงินขึ้นมาโปงบ่เคยยาน พอยายโนดหนุนหลังให้คำคมต้องเจ็บแสบสิมาหวานจอยจอยทั้งครึ่งหนึ่งก็ได้พอแล้วครับ
เป็นระบอก
อันนี้อันนั้นอันนั้นอันนี้
มันบ่ถึงว่าอย่าง
ความคิดบันนอกเนาะคนคนบันนอกบันนอกนี่ไม่ได้ดอกอันนั้นดอกอันนี้ดอกฮะอันนั้นดอกอันนี้ดอก ต้องไปดูกฎหมายค่ะ บางทีมันมันแต่บางทีมันขึ้นไปก็ตะลุด FC เราก็อย่าไปอย่าไปหลงกลมันหลาย เฮ็ดเขายังสร้างให้เฮ็ดคลิปลงเขาได้คลิปเขาได้เหรียญนะการที่การที่คุณแบบว่า ไปคอมเมนต์ด่าเขาแล้วไปดูช่องเขาทุกวันเขาได้เงินถ้าคุณไม่อยาก support เขาไม่ต้องไปดูเขาเลยเราไม่ชอบใครเราไม่ต้องไปดูคนนั้นเพราะเขาได้เงินจากพี่มาร์ค พี่มาร์คจาก เนี่ยมาเบิ่งบอกกันนี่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 
อืมอีหลีน่ะนะ
มองมันหาเงินในข่อยใส่นี่เออ
อีหลี เออว่ามัน
ไปเบิ่งยังกันไม่เป็นตา
เออ
No no no.
แต่ว่าขอขอ return ขอย้อนกลับมาเรื่องคดีก่อนอยู่ในขั้นตอนกฎหมายยังไม่ตัดสินยังไม่แพ้ยังไม่ชนะยังไม่มีใครเป็นอะไรแต่ รอสักครู่อืม รอสักครู่และที่สำคัญขอวงเล็บอีกก่อนว่า ความยุติธรรมมันมันมีอยู่เสมอกับกฎหมายมีอยู่เสมอและ นอกเหนือความยุติธรรมคือจริยธรรมคุณธรรม ถ้าเรามีสิ่งเหล่านี้จริยธรรมคุณธรรมอืม อืมจริยธรรมคุณธรรมมันมาคู่กันถ้าสองอย่างนี้เรามีคอยบอกได้ว่าเราทำอะไรเราก็สบายใจแต่ถ้าเกิดคุณ ทำไปแล้วแบบ น่าชื่นอกตมมีความสุข happy กับที่คุณทำก็ทำต่อไปแต่ว่า ก็ไม่ว่ากันอืม เพราะยังไงก็ขาดกันไปแล้วก็ขาดไปเลยไม่ได้อันนี้อยู่แล้ว มันดีกันไม่ได้หรอกค่ะถ้าจะทำร้ายถ้าจะมาอิจฉากันขนาดนี้แล้วจะมาทำร้ายกันขนาดนี้ ผมไม่ใช้ความรุนแรงทางภาษาไม่ใช้รุนแรงทางเบียดเบียนไม่ไปอะไรทั้งสิ้น รอแค่ เจ้าที่ตำรวจเขาไปติดป้ายแล้วก็ออกมาแค่นั้นจบ เงินมีก็จ้างทนายแล้วหรอผมมีกับยืมให้โน้ตแค่นั้นจบบอสโน้ตยืมหน่อยบานตัวทนายจ้างครั้งหนึ่งก็สี่ห้าแสนในการฟ้องร้องบริฟ้องบริฟ้องฟรีได้พี่น้องฟ้องเสียเงินเด อืม สิไปดีนะมันอย่าง มันก็คือว่าเขาดีกว่านั้น ตอนนี้ออกไปคลิปคลิปบอกว่าเอ้ย เลิกติดตอนแรกก็เข้าข้างพี่แมทฟินแลนด์อยู่ทุกวันนี้เลิกเข้าข้างแล้วแต่เธอค่ะ ค่ะเธอบางสนามมันแมนแล้วเธอนั่นคำถามเอาซื้อใหญ่คนมาบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งบริแท้สร้างกฎตัวเดียวคุณนะ เอ้ย อืมน่ารู้เนาะ
จังสิก็เฮ็ดเป็น
มีเดี๋ยวหาเงินเดี๋ยวมาเลี้ยงกันหน่อยนี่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 